วันศุกร์ใช่ไหม 31 อะ
วันศุกร์
ครับ
พงไปอีกไหมเนี่ยพงชอบไปปรากฏกายที่พรรคเพื่อไทยวันที่เขามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้แน่ๆเลยอ่ะศุกร์นี้ไปอีกไหมเนี่ยฮะ
วันศุกร์ที่ 31 <chuckles> คือ
ฮะ
ไปถ่ายรายการครับ ทุกคนไปถ่ายรายการนะ <laughs> ไปถ่ายรายการนะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อเหรอฮะ นึกว่าคุณ
อา
จะเตรียมไปเป็นแบบนู่นแบบคุณจะเตรียมไปเป็นแบบว่าตัวแทนพิจิตรแล้ว
จู่ๆก็แบบใส่เสื้อคลุมสีแดงขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ ไปถ่ายรายการครับ ทุกคนใจเย็นๆนะ
ครับ
กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ก็มีข่าวออกมา
อืม
เพราะว่าหลังจากที่มาดามแพรลาออกไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหมครับมันก็จำเป็นที่จะต้องเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่แล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
<coughs> ทางมติชนเขา ลง เป็นกระแสข่าวจากผู้สื่อข่าวที่ประจำการอยู่ที่พรรคเพื่อไทยว่าการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคเพื่อไทยที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้
ครับ อา อืม
<coughs> จับตานะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีเพียงแค่2ชื่อก็คือจตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อแล้วก็คุณหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมีอีก2รายชื่อที่ขึ้นมาแข่งขันนะนั่นก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้วและนี่
อืม อา อา
คุณสุทินไม่ใช่คุณสมพงษ์คุณสมพงษ์เขาแกลาออกจากพรรคไปแล้วไงจะได้ไหม
เออๆๆ เออใช่ๆๆ
คุณสุทิน
คุณ แต่คุณสุทินก็หน้าไม่ใหม่แล้วไหมอะ แต่ว่า
นั่นน่ะสิ
มีความเข้มข้นในบทบาทเนาะ แล้วก็เป็นคนเก่าคนแก่ของพรรค คือบารมีก็ได้อยู่เทียบเคียงกับคุณจตุรนต์ได้นะครับ แต่ถ้ากลางๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว แต่ถ้าใหม่ที่สุดในเนี้ยก็คือ
คุณจุลพันธ์
คุณจุลพันธ์นะครับ
ใช่นะแต่ว่าเขาบอกตอนนี้เนี่ยในพรรคเองก็ยังคือข่าวรายงานว่าในพรรคก็ยังเสียงแต่แล้วก็ผมก็แอบเช็คในพรรคก็คือพรรคก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครคือในฝั่งหนึ่งก็บอกว่าน่าจะดันคุณจตุรนต์นะแต่ว่าอีกคนหนึ่งก็น่าจะเพราะว่าคุณจตุรนต์เนี่ยมีความเป็นนักประชาธิปไตยแล้วก็เห็นพี่อ๋อยแบบมีบทบาทตรงนี้ที่ผ่านมาหรือว่า
เออ อา อา อา
คุณหมอชลน่านไม่ต้องมาเป็นหัวหน้าพรรคก็ได้แล้วดันคุณหมอชลน่านไปเป็นแคนดิเดตนายก
ครับ
หรือเปล่าเดี๋ยวเขาบอกว่าต้องลุ้นการพงวันพรุ่งนี้
อา คือข่าวว่า
มันคือก่อนที่จะประชุมวันศุกร์เนี่ยวันอังคารที่มีการประชุมสสพรรคเพื่อไทยกันก่อนซึ่งทุกวันอังคารเนี่ยเขาก็จะคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้เราต้องไปแอบฟัง
เออ อ๋อ ต้องไปสืบนะ
ในพรรคว่า ต้องไปสีบหรือต้องถามคนที่ไปนั่งฟังในห้องประชุมว่าเขาว่ายังไงกันบ้าง
อา ครับ คือข่าวตามที่มติชนรายงาน ก็คือว่าถ้าหมอชลน่านเนี่ยไม่ได้เป็นกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกรอบหนึ่งเนี่ย รอบเนี้ยก็อาจจะขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเลย
โอ้
เออ นะครับ ถ้า
อ๋อ
ดูการวิเคราะห์จุดเด่นของแต่ละคนตามที่มติชน ได้ออกมารายงานนะครับ เขาบอกว่า ถ้าดูจุดเด่นของคุณจตุรนต์เนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นรายชื่อที่ได้รับเสียงสนับสนุนมากที่สุด เพราะต่างมองที่จุดเด่นในเรื่องของความเป็นนักประชาธิปไตยที่เหมาะจะมานำพรรคในช่วงเปลี่ยนผ่าน
อืม
เพื่อเรียกคะแนนนิยมให้กับพรรค ส่วนหมอชลน่านที่มีความโดดเด่นเรื่องความเป็นผู้นำสสบางส่วนเห็นว่าควรให้ไปลุ้นเป็น1ใน3แคนดิเดตของพรรค
อืม
ที่จะต้อง มีจำนวนทั้งหมด3รายชื่อนะครับ
อืม
ส่วน คุณสุทินคลังแสงคุณสุทินคลังแสงเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อมีความโดดเด่นงานสภามากนะครับเพราะเคยทำหน้าที่เป็นผู้อภิปรายสรุปจบในหลายๆครั้งนะครับก็คือเป็นตัวปิดจ็อบนั่นเองนะครับส่วนคุณจุลพันธ์เนี่ยก็ คือในช่วงที่ คุณแพทองธารเป็นนายกเนี่ยคุณจุลพันธ์ก็ฉายบทบาท คือมีคาริสม่าขึ้นมาออร่าจับนะครับผลงานโดดเด่นนะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเด่นที่สื่อเขาวิเคราะห์กันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนี่คือสื่อวิเคราะห์นี่เป็นโผของสื่อแต่สังเกตไหมครับว่าไม่มีชื่อของคุณพงษ์กวินจากตระกูลจึงหลานของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะซึ่ง
มันมีข่าวไงว่า
จากการวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่า
มันมีข่าวของบางค่ายออกมาว่าอุ๊ยหรือตระกูลจึงจะมาคุม
ครับ
แน่มีบอกว่าเนี่ยนะเซ้งพรรคไปให้ตระกูลจึงกันหมดแล้วอีกพรรคหนึ่งก็ตระกูลจึงก็คุมพรรคนี้ตระกูลจึงก็คุม
<chuckles> เออ
<coughs> ไม่รู้แต่ว่าบางกระแสบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะดันคุณจาตุรนต์ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครับ
<coughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะเอา ถ้าในมุมของคุณธีรัตน์นะ คุณธีรัตน์ว่า หัวหน้าพรรคอยู่ใน4คนนี้ไหม
ยังนะ ผมว่ายัง โดยส่วนตัวนะ อาจจะมีมามืดมาก็ได้
อุ๊ย
พงอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่4คนนี้
ใช่ พี่ว่ายังไม่ใช่สี่คนนี้นี่แบบสับขาหลอกอีกหรือเปล่า สับขาหลอกหรือไม่
<laughs> ผมว่าไม่ใช่ 4 คนนี้
แม้ยังไงก็ตาม <coughs> วันศุกร์นี้รู้กันวันศุกร์นี้รู้กันว่าเป็นใครแต่ว่าวันพรุ่งนี้น่าจะเริ่มมีแบบ
เออ
เริ่มมีเราต้องเป็นแมงหวี่เนาะไปอยู่ในห้องประชุมแล้วล่ะพงพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องบุกไปที่ในพรรคแล้วล่ะว่าเป็นใครแต่ว่าอันเนี้ย
เออ เอ อๆๆ คุณผู้ชมคิดว่าว่าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่อยู่ใน4คนนี้ไหมครับ เออ
อืม
เออนะฮะแต่คุณมานะพรเจริญศรีนะครับสสนครพนมพรรคเพื่อไทยก็โพสต์
อ่า
Facebook บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยล่มสลายแม้จะถูกกระทำจากอำนาจมืดทางการเมืองเพราะมีประชาชนเป็นผนังทอง เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ พรรคเพื่อไทยทุกยุคทุกสมัยถูกกระทำจากเกมอำนาจมืดทางการเมือง
ก็เนี่ย คนที่ ล่มสลายเนี่ยคำว่าล่มสลายเนี่ยมันมาจากผู้บริหารเครือมติชนหรือเปล่าที่เขียนบทความโพสต์ยาวยืดแล้วบอกว่าล่มสลายนะครับล่มสลายกี่โมงคุณลองดูสิว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยล่มสลายกี่โมงโดนกระทำมากี่ครั้ง
เออ เออ ครับ
ตั้งแต่นั่นนะฮะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาจนพลังประชาชนมาจน เพื่อไทยยุคคุณยิ่งลักษณ์มาจนเนี่ยฮะมาจนไทยรักษาชาติ
ครับ
อีพรรคนี้มันสู้ยิบตายจริงๆสู้แล้วสู้อีกสู้แล้วสู้อีกเนาะ
อา ใช่ครับ
ป้าเดือนว่ายังไง
ใช่คุณมณพรบอกแบบนี้ว่า ทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยล้มลง แต่ลุกขึ้นมาได้ เพราะเราล้มลงบนตักประชาชน เชื่อมั่นว่าประชาชนรับรู้ทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทย เกิดจากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จริง ไม่เคยทิ้งประชาชนไว้ข้างหลัง มาถึงวันนี้ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะเจอปัญหาความบิดเบี้ยวทางการเมือง เปลี่ยนจากขั้วรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน แต่ยังพร้อมทำหน้าที่ดูแลรับใช้ประชาชนอย่างภาคภูมิใจ
ครับแม่เดือนบอกนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนจะต้องมารวมพลังเพื่อสนับสนุนพรรคเพื่อไทยพรรคการเมืองที่มาจากเสียงเลือกตั้งข้างมากของประชาชน
หัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ เออ ครับ
กลับมาเป็นรัฐบาลสร้างความสง่างามให้ระบอบประชาธิปไตยอย่าให้พรรคการเมืองจากเสียงข้างน้อยมาดูถูกเสียงของประชาชนเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนคือจริงๆแล้วเนี่ยนะผมก็เชียร์นะแม่เดือนเนี่ย
ผมว่านี่แหละ
แกเป็น
หัวหน้าพรรคคนใหม่ <laughs>
<coughs> เนาะ จริง
นี่แหละ
จริง
ใช่ไหม
จริง
คุณธีรัตน์ เพราะว่า skill ของการ manage การเชื่อม การประสาน การร้อยรัดคนในพรรคเนี่ย คือคุณมณพรมีบารมี แล้วงานประจักษ์
จริง
แล้วเอาอยู่ทุกคนนะครับ เนี่ยพอฟังปุ๊บเนี่ย คือข้อความเมื่อตะกี้นี้เนี่ย มันคืออีกนิดคือ speech ของหัวหน้าพรรคแล้วนะครับ
ใช่ ไม่เอางี้ผมว่าถ้าเป็นผมนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้แต่ขอเป็นคนที่เป็นกาวใจเป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงได้ทุกกลุ่มในพรรคอ่ะเพราะว่าอย่างแม่เดือนเนี่ย
<laughs> แล้วคุณมณพร
ทุกคนยอมรับนะ
ใช่ คุณมณพร คือคุณมณพรเอาอยู่ไหมคุณธีรัตน์ ถ้าจากข้อมูล
เอาอยู่
โอ้
เท่าที่เคยจะมาทุกคนทุกเจนในพรรคอ่ะฟังคุณมณพรหมดเลยนะผมว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
แล้วคุณมณพรเป็นสสนครพนม
ถ้า พง
ยืนหนึ่ง
จำได้ไหมว่าวันที่ เป็นยกเครื่องเพื่อไทยอ่ะแล้วก็พูดถึงทีละคนเนี่ยพอถือว่ามณพรเจริญศรีคนตบมือกันลั่นฮอลเลยอ่ะ
โอ้เสียงปรบมือเกรียวกราว เออ ๆ
โอ้เนาะ
ใช่ๆ ๆ ๆ ถ้าคุณมณพรได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ย ตระกูลเจริญเนี่ยแซ่เจริญเนี่ยมานะแล้วก็มันจะ empower มากเลยเพราะว่าจะเป็นภาพตัวแทนของสสในพื้นที่ทางภาคอีสานเป็นผู้หญิง
อ่า
empower
อืม
empower มาก
อืม
เออ
อืม
แล้วถ้าดูบทบาทในช่วงที่คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีคุณมณพรเนี่ยเป็นเงาของคุณแพทองธารเลยนะครับ
อืม
ใช่ไหม
จริง
อา
จริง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 เออแล้วก็เป็นคนแบบว่าน่าจะเป็นแบบว่าเป็นด่านหน้าคอยเคลียร์ปัญหาต่างๆให้เนาะ
คือถ้าสำหรับพงษ์นะถ้าดูจาก4รายชื่อเมื่อตะกี้นี้อ่ะคุณจตุรนต์คุณจตุรนต์แบบจึ้งในเรื่องของประชาธิปไตยเหมาะจะไปนั่งตำแหน่งอื่นมากกว่าเหมาะที่จะเก็บตัวเอาไว้เป็นประธานสภาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ
อืม อืม
คุณหมอชลน่านเนี่ยคือเคยเป็นแล้วเนาะเออเคยเป็นแล้ว
อืม มันยังไม่ใหม่ไม่
นะครับ ส่วน
fresh ไม่ fresh
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะลืมชื่ออีกแล้ว
สุทินคลังแสง
คุณสุทินคลังแสงคุณสุทินคลังแสงก็
สุทิน ก็ไม่ใหม่อ่ะ
พงว่าช้ำแล้วพงว่าช้ำ
ก็แกก็เป็นดาวสภา
ใช่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยคือไปเป็นรัฐมนตรีดีกว่ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่า
เอออืม อืม
คนที่เป็นเขาอาจจะแยกบทบาทระหว่างหัวหน้าพรรคกับรัฐมนตรีเนาะในอนาคตถ้าได้เป็นรัฐบาลอีกอะเพราะฉะนั้นมันจะซ้ำรอยกันมันจะทับลายกันคุณมานะพรไหมผมว่าคุณมานะพรเนี่ย
อืม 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 นั่นแหละ
ไม่ช้ำนะแล้ว skill คือฉ่ำเอาอยู่มีบารมี empower
ใช่คุณเอางี้ท่านผู้ชมง่ายสุดนะเทียบระหว่างมณพรกับอนุทินในงานเนี่ยไอ้ไหลเรือไฟเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมามณพรเนี่ยเป็นแบบแม่งานนะเอาจริงอนุทินเทียบรัศมีแม่เดือนไม่ได้เลยนะครับคุณ
เออ เออ เออ
โอ้โอ้เพราะฉะนั้นเชียร์มณพรสุดตัวนะเนี่ย
ถ้าดูจากที่คุณมณพรโพสต์เมื่อตะกี้นี้ผมว่าปิดซองที่มณพร
ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเขานะ โพสต์เมื่อไหร่เนี่ยเหรอ
เนี่ยที่พงอ่านโพสต์ไปเนี่ยว่าพรรคเพื่อไทยล้มแต่ล้มบนตักของประชาชนนะครับผมว่าปิดซอง
อืม อืม
ตอบคำถามแบบคือมงลงหัวแล้วอะ
อืมแล้วก็คุณมณพรจะกลายเป็นน่าจะเป็นสสคนแรกจากภาคอีสานที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เขาบอกว่าที่ผ่านมาพูดตรงๆนะมันก็จะมี
ครับ
อาการน้อยเนื้อต่ำใจของคนในพื้นที่ภาคอีสานว่าทำไมนู่นไงถูกป่ะ
เออ
เพราะว่าเขาก็มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยหัวหน้าเป็นคนเหนือไงถูกป่ะ
เออ เออ
คุณทักษิณเป็นคนเจียงใหม่อย่างเงี้ยเป็นพรรคคนเชียงใหม่ทั้งที่สสส่วนใหญ่อยู่ภาคอีสาน
ครับ ครับ
เออเอออ่ะ
ใช่ไหม
รอดู
คุณมณพรเป็นหัวหน้าพรรคคุณสรวงศ์เป็นเลขาธิการพรรคเหมือนเดิมอาผมว่าไปสอดประสานกันไปได้นะใช่ไหม
มณพร อืม
อา
ไม่รู้